ถ้ามีคนญี่ปุ่นมาบอกรักเรา เราจะตอบโอเคยังไงดี หรือปฏิเสธยังไงดีให้เหมือนคนญี่ปุ่น เช่น ถ้ามีคนมาบอกว่า สกีเดสในความหมายของญี่ปุ่นน่ะมันจะเป็นการบอกรัก ความหมายจริงๆมันจะแปลว่า ฉันชอบคุณ แต่ว่าในเซนส์ของญี่ปุ่นก็จะแปลว่า ผมรักคุณ ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราชอบเขากลับ เราก็สามารถตอบไปได้ว่า
うれしいです。うれしいです。
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ I'm glad to hear that. I'm glad to hear that. ถ้าตัดสินใจไม่ได้ พูดกลางๆไว้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเวลาหน่อยค่ะ พูดได้ว่า
ありがとう。でもちょっと待ってね。ありがとう。でもちょっと待ってね。
ขอบคุณค่ะ ขอเวลาหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอเวลาหน่อย หรืออีกประโยคนะคะ พูดกลางๆ กึ่งไปทางปฏิเสธ โดยเฉพาะคนแถวโอซาก้า เกียวโต โคเบ ถ้าเราตอบว่าขอคิดดูก่อน มีนัยปฏิเสธสูงค่ะ ขอคิดดูก่อนพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
ありがとう。ちょっと考えるね。ありがとう。ちょっと考えるね。
ขอบคุณค่ะ ขอคิดดูก่อน ขอบคุณค่ะ ขอคิดดูก่อน Thank you, but let me think. Thank you, but let me think. ถ้าไม่ต้องคิดแบบว่าไม่ชอบเลย ปฏิเสธได้เลยค่ะ เราสามารถพูดได้ว่า
ごめんなさい。ごめんなさい。
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ I'm sorry. I'm sorry. ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ
バイバイ。またね。